หนึ่งตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละขอรูปคู่หน่อยสวีทสวีทหน่อยจ้ะโอเค ยิ้มไว้ค่ะ
เรียงกล้องเลยครับ1 2 3เรียงไปเลยครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ รูปหนึ่งรูปหนึ่งโอเคยิ้มไว้นะครับโอเค
ระวังไฟระวังไฟ
โอเค
ระวังไฟระวังไฟ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่เดี๋ยว ลงไปเลยลงไปเลย
เอาลูกโป่งไปข้างๆรูปหนึ่ง ข้างข้างแป๊กอะข้างแป๊กข้างแป๊กข้างแป๊ก
ร้อนไหม
แป๊บค่ะแป๊บใจเย็นค่ะใจโล่งๆค่ะไม่เป็นไรคุณแป๊กยืนเลยค่ะคุณแป๊กยืนเลย
นี่แล้วหันมาด้านนี้ โอเค อ่ะกล้องนี้กล้องนี้มอนมอนมอนกล้องนี้กล้องนี้โอเค โอเคครับยิ้มไว้จ้า1 2 3อันดอกกุหลาบเองมาหน่อยดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
เองเข้ามาหน่อยดิ
ทีหนึ่งโอเคครับ1 2ยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้นะครับ
นะ
อืม
ตัวฟรีตัวฟรีแบ็คขึ้นหน้ามาหน่อยยืดหน้ามานิดนึงโอเค ดีจ้าดีจ้ามองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากัน
โอ้โห
ขอชอบหน้าใกล้ๆ
นี่ยังไม่ทันแต่ง
หน้าใกล้ๆสักรูปหนึ่ง
<laughs>
มองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย
โอ้ โห
โอเคโอเคโอเค
รุนแรงมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้พับได้
ไปมามา
มาเตรียม พร้อม3 2 1
พี่ขอไฟเหมือนเดิมนะ
ฮะ
อันนี้
คอนเทนต์ต่อเลยเหรอ
ให้เวลาทำใจมาสักพักและถ่ายรูปมาจนชินแล้วกับชุด เป็นไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
นี่พรีเวดดิ้งแล้วเนี่ยพรีเวดดิ้งแล้วเนี่ย
ไม่อะไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่อยู่ที่
ตอนนี้เขามีไมค์แล้ว
ไม่อยู่ที่ตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
มา
อะไร
ใช่
โทษนะคะโอเคแน่นๆหน่อย
จัดผมด้านหน้านิดนึงครับเข้าตาเข้า
อ๋อโอเคโทษนะคะคุณแป๊ก
โอเค
คิว 3ครับคิว3ครับ
โอเคค่ะพี่ติ๊ก
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยโอ้โหสายสะพายหล่นครับ
<laughs> คุณรู้ตัวอะไรตกใจเฮีย
ได้นะพี่
ไม่ได้
สายสะพายหล่นครับ
ไม่อะไรแบบงงมาก
ออนเกสครับ
เราปั๊บโชคค่ะ
รับปริญญา
โอเค
เอา
มา
ว่าที่เจ้าสาวก่อน
อุ๊ย
รู้เรื่องไหมฮะเนี่ยที่มาตรงนี้รู้เรื่องไหม ไม่รู้เลย
<laughs>
ไม่รู้
รู้ไหมไม่รู้เพราะว่าวันนี้ยังไป ขายนาฬิกาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเลยแล้วก็ตามมา 4 โมงเย็น
มีสัญญาณอะไรสักนิดไหมว่าแบบเอ๊ะแปลกๆไหมอะไร
ไม่มีเลยแต่ก็งงว่าตอนแรกจะขับมาคนเดียวทำไมให้น้องเมย์ตามมาประกบใช่ปะอันนี้คือเป็นแผนเหรอ
ใช่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วถ้าไม่มาทำไงอะ
นิดนึง <laughs> ไม่มาเดี๋ยวยกกองไป
ตัวนานไหมครับ
เตรียมตัวนานไหมเหรอครับโอ้ ก็เกือบ2 เดือนเหมือนกันนะทีมงานมานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเพราะว่า มันต้องทำพร้อมๆกันนะครับทั้งงานวันเกิดมาแล้วก็ งานจะขอผู้หญิงแต่งงานนะครับการที่จะมีเจ้าสาวคนหนึ่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็ กว่า20ชีวิตแล้วกันนะที่ครึ่งบริษัทแล้วกันนะในการที่จะเตรียมตัวเตรียมทุกอย่างอะไรเงี้ยการให้คิว เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าเราเริ่มถ่ายตั้งแต่ไปขอหาแหวนเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดต่อให้ผู้ชมได้ติดตามนะครับให้ FC ได้ติดตาม
เจอกันตอนไหนแบบเจอกันครั้งแรกตอน
ไอ้นะครับ
เจอกันครั้งแรกตอนไหนของ ครั้งแรกเลยที่เจอกันจำได้ไหม
โอ้น่าจะปีที่แล้วนะปีที่แล้วน่าจะสักปลายปีโอ้ต้อง2
เจอกันยังไง
ปีที่แล้วเนาะต้อง2 ปี
แล้วตอนที่ไป
กันยาตุลา
ซื้อนาฬิกาเนี่ยเจอเขา
ก็ปี เจอนาฬิกาพอดีมันเป็นคอนเทนต์นะเพราะว่าอยากได้เดือนนี้อยากได้เดือนนี้แต่ว่าคุยกันประมาณสัก4 เจ้าต้องมีแต่ว่า คือทุกอย่างโอเคหมดไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าติดเรื่องที่ในการเนี่ยมัน30 กว่าปีแล้วนะมันมีข้อ เขาเนี่ยไม่คิดค่าข้อแล้วลดราคาให้อีก7 ข้อเนี่ยประมาณเกือบหมื่นกว่าบาทนะ ในการเรื่องนี้ก็คือแบบตามหามา30 กว่าปีอะแต่คนเนี้ยตามหามาทั้งชีวิต เนี่ย นะก็ มาพร้อมกันนะครับตอนที่ได้นาฬิกาเรือนนี้ก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้แพงมากแต่เป็นนาฬิกาที่รอมานานนะครับแล้วก็ความรักครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งแต่ว่าเป็นความรักที่ตลอด24 ชั่วโมงนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่า FaceTime กัน3 ตี 3 ตี 4อ่ะ เกือบทุกวันแล้วกัน 3-4 เดือนแรกนี่ทุกวันเอาง่ายๆไม่ได้หลับแน่นอน14 ครั้งอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ใช่ก็มันก็พัฒนามาเรื่อยๆนะขอบคุณตากล้องขอบคุณทีมงาน production ด้วยนะครับ ยี่ห้ออีโหนทั้งหลายขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกับทำให้งานมันแบบรุ่ร่วงไปได้ด้วยนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ ต่อไปแล้วกันตามขั้นตอน ครับ
วันนี้สถานที่โรแมนติก
ใช่สถานที่ก็ขอบคุณญาตินะครับที่มาขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทีมแอทิจูดนะครับขอบคุณทีมคอนเทนต์ของ Momchokdeetabien นะครับผมเป็นคนเลือกสถานที่เองทั้งหมดนะครับ ก็พยายามให้ทุกคนช่วยดูนะครับทีมในส่วนของไฟในส่วนของ ตากล้องวิดีโอรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณทุกแรงขอบคุณเชฟอ้วนด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวในแกะนะครับผมขอบคุณทีมงานเลขาทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่ได้มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงานสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานนี้ทั้งหมดนะครับจะสำเร็จไม่ได้เลยในส่วนของงานวันเกิดบาร์แล้วก็งานของคุณแป๊กนะครับ
วันนี้ คุณแป๊กสวยไหมครับ
คุณแป๊กสวยไหมวันนี้คุณแป๊กมาโซมหน่อยเพราะว่าคุณแป๊กคือมีคนถามนะเราก็ชักไม่มั่นใจว่าเขารู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่าจะรู้เพราะว่าคือก็จะอิงไปในส่วนของงานวันเกิดซะส่วนใหญ่ นะครับ
ถ้ารู้ก็จะแต่งเต็มกว่านี้นะคะ <laughs> มาแบบไม่รู้เลย
<laughs> อันนี้ขอแต่งจริงนะครับอันนี้จะยกเสาเอกลงหลุมจริงๆนะครับไม่ใช่คอนเทนต์นะครับผม ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวถามว่าที่เจ้าสาวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
มันโอ้โหมากันหมดเลย ก็มันแบบว่า งงๆอยู่แล้วก็เซอร์ไพรส์ไม่รู้มาก่อนจริงๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ม่อนแล้วก็ทุกๆคนที่แบบว่ามาในวันนี้ดีใจแล้วก็ ยังงงๆอยู่
งงอยู่ครับ
เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมันแบบมันเร็วมากไปหมดจนไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแต่ว่าดีใจที่พี่ม่อนเขาก็ จากวันแรกที่รู้จักถึงตอนนี้ก็เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ ดูแลกันไปยาวๆแล้วกันค่ะเหมือนเดิม แค่นี้แหละค่ะ
วินาทีที่เขาบอกว่าแต่งงานกันไหม ตอนเซอร์ไพรส์อ่ะ ความรู้สึกเราตอนนั้นนอกจากงงคือเรารู้สึกอะไรต่อ
มันรวมๆไปหมดก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
รู้ตอนไหนดีกว่ารู้ตอนไหนดีกว่าต้องถามว่ารู้ตอนไหนว่า
ก็งงว่าตอนที่เข็นมาแบบว่า เห็นมีแต่คนบอกว่าให้เดินข้างพี่ม่อนเราก็เลยบอกว่าเออเป็นวันเกิดม้าด้วยก็เลยบอกว่า ก็งงๆอยู่แล้วก็
ไม่หรอกอย่างนี้เอาไว้อย่างนี้
มาให้เปิด
เดี๋ยวมันร้อน
กล่องก็งงๆแต่ก็ไม่ได้เอะใจก็คิดว่าแบบ ช่วยเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็งงๆแล้วก็สักพักหนึ่งก็อะไรมงกุฎอะไรก็เข้ามาหมดเลยงงกว่าเดิมแล้วก็งงๆ
ใช่ จริงๆมันจะมีสองขยักนะคือจะหลอกเขาในส่วนของลาบูบูแต่ว่าลาบูบูวันนั้นมีแหวนขอแต่งงานไว้อยู่แล้วแต่เขาคงแบบว่าไม่ได้คิดเอะใจว่าลาบูบูรุ่นใหม่เนี่ยว่าใส่อะไรมานะครับก็ขอบคุณพี่อาร์ตเดอะคอนเน็กด้วยนะครับที่ จัดหามาให้ในส่วนของตุ๊กตาตัวนี้นะครับผมนะครับก็ขอบคุณสื่อรักนะครับผม แล้วก็ในส่วนของลูกโป่งนะครับ Will You Marry Me ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ น่ารัก
ทิ้งท้ายหน่อยไหมครับตอนนี้คือแค่ขอ ซึ่งมันจะเป็น step ที่ต้องขอแต่งงานจริงๆแล้วมันคือการแต่งงานจริงๆแล้วมีอะไรฝากถึงทั้งคู่ไหมครับเอาพี่มอนเริ่มก่อน อยากจะบอกอะไรเขาไหม
คือผมว่าเราสองคนคงรู้สึกเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือถ้ามันใช่แล้วมันคลิกอะ มันอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ยากไม่ต้องปรับตัวนะครับเราอยู่กันแบบ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วก็มีความรักความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีความห่วงใยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตลอดเวลาที่ดูใจแล้วคบหากันมาก็ ไม่มีสักครั้งนะที่แบบว่า ทะเลาะกันหรือเครื่องขุ่นเคืองกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นคนง่ายๆอย่างเงี้ยใช่
พี่แป๊กมีอะไรจะบอกพี่ม่อนไหมครับ
ก็ เขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องปรับอะไรแล้วทุกวันนี้มันดีอยู่แล้วก็ไม่ได้หวังว่าจะดีเพิ่มไปกว่านี้หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบเนี้ยค่ะก็รักในสิ่งที่เขาเป็น ทุกอย่างดีแล้ว
งั้นสุดท้ายนี้อย่าว่าอย่างนั้นเลยเงี้ยหอมโชว์ได้ไหม <laughs> อยากเห็นจังเลยว่ะ <laughs> เอาไปหอมโชว์
อ่ะใครก่อนอ่ะเราอ่ะ
ใครก่อน
Lady First ครับ Lady First เอาเข้าไป
เขายังไม่เห็นเลยครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปครับผม
พี่ม่อนไปพี่ม่อนไปอย่ายอม
ครับ อืม อืม
โอเคขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ครับ
มีความสุขมากพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม่